ไปแล้วนะครับ หัวใบท้ายบอลนะครับไปถึงแล้วนะครับมัดตาได้เลยนะครับ หัวใบท้ายบอลนะครับ เอาละนะครับมาชม
ผมตอนนี้เรามาชมกิจกรรมการแข่งขันเรือ
มาเชียร์ครับ
ที่หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยากันต่อนะฮะ รอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศครับผมอ่า
พร้อมเลยพร้อมเลยจัดการเลย
นี่ฮะ หัวใบท้ายบอดนะฮะ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วปล่อยมาเลยนะครับผม
รายการนี้นะ
นะครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็
แม่ใจนั้นโชคดี อย่างเลยทีเดียวนะครับ
จะได้ดูได้ชมตัวนะเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศ
เป็นการรวมพลังกันจริงๆนะครับ
สำหรับรอบนี้นะฮะ
บูรณาการทุกภาคส่วนนะครับ นายอำเภอดามนะครับนายอำเภอพิรัตน์ สีถ้อยครับสีถ้อย บูรณาการกันทุกภาคส่วนประมงพื้นบ้านครับสีถ้อยทีเดียวนะครับ
นี่ฮะ สองรายการต่อจากนี้ครับ
ทั้งผู้นำ
หัวใบท้ายบอดกับประมงพื้นบ้านสองฝีพายนะฮะ
ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนนะครับ ตลอดจน
เอาแล้วครับ มาแล้วครับ
หัวใบท้าย
หัวใบท้ายบอดครับมาแล้วครับ
หัวใบท้ายบอดนะครับ
ระวังระวังระวัง
มาแล้วครับ
ระวังนะครับร่องน้ำด้านในครับร่องน้ำด้านในสีถ้อยนะครับร่องน้ำด้านนอกบ้านเราครับ
สีถ้อย บ้านเรา
กองเชียร์
สีถ้อยบ้านเรา เอาละ สีถ้อยบ้านเรา
สีถ้อย
หัวใบท้ายบอดครับ
เราร่องน้ำด้านนอกนะครับบ้านเรานั้นนำ
สีถ้อย
หนึ่งรอบ
สีถ้อยบ้านเรา
ว่าไงสีถ้อย
สีถ้อยอยู่เผือกไหนเอาแล้วครับเบี้ยวเบี้ยว เบี้ยว เบี้ยวเฮ้ยบ้านเราไล่ อันนี้ครับ หัวใบท้ายบอดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหัวใบท้ายบอดเร็วหัวใบท้ายบอดครับเอา ตั้งหลังนี่ปิดตานะฮะแต่ตั้งหน้านี่ห้ามงูนะครับโอ้ ที่ไหนนะบ้านเราหรือสีถ้อยบ้านเราเข้าก้า บ้านเราก้า
อ้าวสองในสามเอาเสมอกันครับเดี๋ยว
ครับ
ชนะแล้วแหละ
สีถ้อยครับสีถ้อย ประมงพื้นบ้านครับ
อันนี้บ้านเราเข้าไหมครับ บ้านเราเข้าครับ ฮะ บ้านเราชนะไหมครับอ่า
ถือว่า ชนะเลิศไปเลยนะครับ
สองรอบแล้วนะครับนะโอเค
สองเลยนะครับชนะ
เท่ากับว่าบ้านเราชนะสองครั้งนะฮะน่าได้แชมป์หัว เอ่อหัวใบไทยบอร์ดนะครับผมอ่า รางวัลที่หนึ่งครับบ้านเราครับ อันดับสองสีถ้อย
บ้านเราบ้านเรา
บ้านเราเข้าก่อนนะครับนี่ฮะ เสื้อสีมันน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกันนะฮะพอไก่ๆนี่ไหม นี่ฮะบ้านเราครับชนะไปสองรอบถือว่า
ตะกี้ตะกี้คัดหลอกคัดเหลือกไปละ
เรามีผู้ใหญ่ใจดี
ครับอ่า
เออ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร สปอร์ตนะครับ ขอเอก
รอบชิงนี่รอบแรกแข่งกันไปแล้วบ้านเราทำแต้มได้ก่อนแล้วก็รอบสองนี่ได้แหมแต้มถือว่าชนะสองในสามนะ ได้รับรางวัลที่หนึ่ง
มาเป็นประธานในที่แข่งขันเรือพายนกยูง
ต่อไปครับ นี่เหมือนกันครับ
ครับ
ประมงพื้นบ้านสองฝีพายครับรอบสองครับ
ครับ การแข่งขันเรือพายนะครับ สิบสอง ฝีพายนะครับเรือพายนกยูงสิบสองฝีพายไปรอที่จุดปล่อยตัวเลยนะครับ อาจจะเป็นนักกีฬา นักกีฬาเดียวกันนะครับเออ ครับผม นะครับ เออ ครับผม
ต่อไปครับประมงพื้นบ้านสองฝีพายนะฮะ
สีถ้อยกับบ้านเรานะครับ
ประมงพื้นบ้านนะ
สองกู้เลยนะครับเนาะอ่า มาแก้ตัวครับ ตะกี้นี่สีถ้อยครับบ้านเรา หัวใบไทยบอด บ้านเราได้ที่หนึ่งครับ รอบนี้เป็นประมงพื้นบ้านครับเปิดตาละเปิดปากเปิดตาละมาดูครับ บ้านเราก็สีถ้อยเหมือนกันนะฮะ
พร้อมยังครับผม
เรือแฮมทีมหนึ่ง เรือแฮมทีมหนึ่ง
ใจรอสักครู่ครับ
อ่าสีถ้อยครับ อ่ายังบ่ลงเตือนะนี่ สำหรับบ้านเราน่าจะล้อติดจุดสตาร์ทแล้วนะ
เร็ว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  ไปเลยไปเลยไปเลย
ครับไปเลยครับไปเลย
อ่า สีถ้อยครับนี่ นำหัวเรือมาเลยนะฮะ สายันนะ อดีตประธานสายันนะตอนนี้ก็นำไปละนะ
ก็ถือเป็น โอกาสดีนะครับ
รอบชิงชนะเลิศ
ครับเรือพายนะครับ เรือพายนกยูงสิบสองฝีพาย พร้อมแล้วนะครับลงเรือไปรอที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับ สำหรับ เรือพายประมงพื้นบ้านสองฝีพาย
ไปรอที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับผม
รอเลยไปรอเลย
ไปรอเลยนะครับผม
ลงเลยลงเลย
เรือพายประมงพื้นบ้านนั้นนะครับ รอบแร บ้านเรานะครับนำไปก่อนนะครับ
บ้านเราได้ไปแล้วหนึ่งแต้มนะฮะ นี่ฮะบ้านเรารอแล้วนะฮะ ถ้ารอบนี้บ้านเราเข้าแหมนี่ ที่หนึ่งแหม แหมหนึ่งประเภท แต่ถ้าสีถ้อยเข้านี่ต้องไปตัดสินกันแหมรอบหนึ่งนะ
กันนะครับเพราะเขามีการกลับร่องน้ำใหม่ กับสองในสามกับสองในสาม ประมงพื้นบ้าน สองฝีพายนะครับระหว่าง นะครับ
เอาละครับ
ทีมเรือพายสี
เข้าไปจำจุดออกตัวละ
นะครับ
อ่าธงขาว มาแล้วครับ รอบชิงชนะเลิศประมงพื้นบ้านสองฝีพายบ้านเรากับสีถ้อย เอาละครับออกมาแล้วครับเอาสีถ้อยเบี้ยวละสีถ้อยออกมา ออกตัวมาเอาละครับ มาดังใด มาดังใดครับ โอ้ยสีถ้อยมาดังไม่เลย มาดังไม่ เอาละ ตั้งลำตั้งลำโอ้เสียจังหวะครับ บ้านเรา บ้านเรามานิ่งๆครับ บ้านเราซื่อครับซื่อสัตย์ สีถ้อยสีถ้อย เอาละ โอ้ เอาละครับ สีถ้อย
มันเหล่ามันเหล่าอีกแล้ว
โอ้ยสบายสบายครับโอ้
เร็วเร็ว
โอ้ ออกตัวเบี้ยวไปหน่อยนะแม่ สี่ร้อยเขา โอเคครับผมมาตอนนี้ครับผลสรุปว่า บ้านเราครับได้ถึงสองประเภท หัวใบไทยบอร์ดครับ สองฝีพายประมงพื้นบ้าน ต่อไปครับคลิปหน้าเขาจะมาดูเนี่ยครับ ไฮไลท์ของงานครับ แม่ใจชนะไปแล้วหนึ่งรอบรอบสองครับ มาดูครับว่าจะ ทำสถิติ ชนะสองรอบได้ก่อนนะสู้ครับสีถ้อยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ